โอเคค่ะ วันนี้ จะมา พาทุกคน ไป report ตารางเนาะที่เป็น row เปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ input data ก่อนเนาะ อันนี้น่าจะเป็น data ที่เป็นของ Stata เนาะ โอเค พอ input เข้าไปนะคะตัวแปรมาแล้วเนาะ ทางซ้าย variable นะคะ หลังจากนั้นเนาะ เราจะเริ่มด้วยคำสั่ง table นะคะ โอเค คำสั่ง table เนาะ อันดับแรกเราจะใส่ var ซึ่งก็ เข้าใจกันว่าคือตัวแปรเนาะที่เราต้องการ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวแปรที่เราอยากจะ โชว์ เนาะ โอเค เดี๋ยว รันให้ดูทั้งหมดก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนเป็นตัวไหนดีกว่า โอเค โอเคนะคะ โอเค เราเริ่มจาก คำสั่งนี้เนาะ table นี้ แล้วก็ stat ก็คือเราจะเอาเขานะคะ ที่เป็นของตัวแปรนี้เนาะ แล้วก็คือเราอยากได้ตัวแปร เราอยากได้ พารามิเตอร์ที่เป็นจำนวนของตัวแปรนี้ โดยที่ไม่ต้องบอกว่า total เท่าไหร่นะ แล้วก็ format ก็คือเป็น count with percent นะคะ ก็คืออยากได้ count แล้วก็ในวงเล็บเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้หมายถึงว่า พอ count เสร็จนะ stat ที่เป็น count เสร็จปุ๊บ เราขอ percentage ด้วย โดยที่มีวงเล็บ อยู่ โดยที่มันอยู่ในวงเล็บประมาณนี้เนาะ ไป enter เข้าไป มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค นี่นะ ไม่มี no total เนาะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะยังไม่ออกมานะ มันน่าจะออกมาตอนที่เรา collect สุดท้ายเนาะ โอเค เดี๋ยวเราดูคำสั่งต่อไปนะคะ โอเค คำสั่งต่อไป คราวนี้ เราอยากให้ตัวแปรต่อมาเนี่ย มัน append นะ มันต่อจากตัวแปรนี้ที่เราเพิ่งใส่เข้าไปนะคะ โดยที่ตัวแปรดังกล่าวนะ เราอยากให้เป็น table ที่เป็น cost และเป็นเหมือน cross tab เนาะ เหมือน cross tab โดยที่ เราจะได้ตัวแปร female จากตัวแปรเมื่อสักครู่นะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้ตัวแปรนี้คือ ตัวแปรอะไร ชื่ออะไรไม่แน่ใจ โอเคอ๋อโอเค health status นะ โอเค HLTH แล้วก็ STAT ก็คือ health status เนาะ ก็คือเราอยากได้ health status เนาะ ที่อยู่ช่วยโชว์ frequency ให้เรานะ เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็โดยที่ cost ก็คือแบ่งคอลัมน์ของ health status เนาะ โอเค แล้วก็ format เหมือนเดิม no total เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า append นะ โอเค เรามาลอง enter กัน โอเค โชว์แล้ว เห็นไหมคะ ตอนแรกเนาะ ตอนที่เราดูแค่ health status เนาะ มันก็จะมีแค่แถวเดียวใช่ปะพอถัดมาเนาะ พอเราเพิ่ม female เข้าไปเลยเราบอกว่าเอาเหมือนกับตอนที่เรากดคำสั่ง tab เนาะ tab ปกติถ้าเรา tab แล้วก็ female เนาะ female แล้วก็ health status ใช่ปะคะ health status มันก็จะออกมาเป็น cross ให้เราเนาะว่าโอเค health status อยู่ข้างบนนะ female อยู่ข้างล่างนะมันก็จะประมาณนี้เนาะใช่ปะคะ health status เนี่ยมีกี่อันเนี่ยมีห้ามีหก category เนาะก็ female ก็จะแบ่งเป็น male female โอเค ตอนที่เราเนาะแล้วก็พอตอนที่เราคำสั่งเมื่อสักครู่เมื่อตะกี้ที่เราได้มานะคะ มันก็จะเป็น health status โดยที่แบ่งออกเป็น male กับ female นะ ใช่ปะใช่ อันนี้คือชื่อตัวแปรของเราเนาะว่าชื่อตัวแปรของเราคือ female นะคะ โอเค คราวนี้ถัดมานะคะ อันนี้เรามีสองคำสั่งเนาะ table ที่เป็นหัวก็คือตัวที่เป็นตัวคอลัมน์เนาะ แล้วก็ตัวแปรที่เราอยาก cross โดยที่ให้ append กันนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นคำสั่งสุดท้ายที่เป็นการ report ตัวเลขของเราเนาะ คราวนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ stat ที่เป็น frequency ก็คือเราอยากได้จำนวนเราอยากได้ความถี่เนาะ เราอยากได้เปอร์เซ็นต์โดยที่ across ที่เป็นคอลัมน์ของเราที่เราอยากแบ่งเนาะ ก็คือเป็น health status เหมือนเดิม แล้วก็ no total เหมือนเดิม แล้วก็ append เหมือนเดิม แต่เราอยากได้ที่เป็น religion นะคะ เชื้อชาติปะไม่ใช่ religion ศาสนาอ่ะเปล่าวะ <laughs> โอเค คราวนี้ถ้าลองเรา ก็คือคล้ายๆกับ female เนาะที่ female คราวนี้ก็เป็น religion เนาะ แล้วก็กดเข้าไป ได้มาแล้ว คราวนี้ สิ่งที่เราได้นะคะ สิ่งที่เราได้จะเป็น เป็น legend เนาะกับ health status ที่ขอ append นะ คราวนี้เราจะมาใส่โค้ดที่เป็นการรวมทั้ง 3คำสั่งที่เราใส่เข้าไปนะคะ ก็คือ table ที่เป็นหัวคอลัมน์ table ที่เป็น female across health status นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แล้วก็ตารางแถวที่เป็น legend นะคะที่ across ด้วย health status นะคะ โอเค คราวนี้เราจะมารวมตารางกัน โดยคำสั่งการรวมตารางของเราจะมีดังนี้ อันนี้จะเป็นแบ่งเป็น enter ทีละสั่งทีละคำสั่งก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เรารวมให้เห็นใน command ในช่อง command ให้ดูเนาะ ก็คือมันจะเริ่มจากการ you ช่วย collect นะ collect ก็คือแปลว่ารวบรวมเนาะ you ช่วยเก็บ you ช่วยรวบรวมrecord นะ ที่เป็นของ result โดยเขาเนี่ยให้เท่ากับ frequency นะ แล้วก็เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยให้ตรงคอลัมน์เนาะตอบฉากไอ้ตรงคอลัมน์ไอ้ตรง health status มันคือเราให้ statistic ของมันคือเขาเนาะ โดยเราก็บอกว่าเขาอ่ะมันคือ frequency นะ you ต้องเข้าใจความหมายเดียวกัน แล้วคำสั่งต่อมาก็คือ you ก็ collect label นะ โดย label ของ level ของตัวแปรก็คือ health status นะ you ให้เป็น n แล้วก็ comma modify เข้าไป แล้วก็ you ก็ collect นะ collect layout ซึ่งมันก็คือ variable ตัวแรกนะคะ ต่อด้วย female ตัวที่ 2 คำสั่งที่ 2 ของเรา แล้วก็ต่อด้วย legend แล้วก็ปิดวงเล็บ แล้วก็เปิดวงเล็บใหม่ที่เป็น health status sharp ด้วย result result มันหมายถึงทุกตัวนะคะที่มันรายงานเนาะ โอเค แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เราเลือกคำสั่ง collect preview เนาะ โอเค กดเข้าไปเลยนะได้แล้วทุกคนเห็นแล้วไหมอ่ะตัวแรกที่เราสั่งเนาะ ตอนที่เราบอกว่า collect layout นะคะ variable female แล้วก็ legend เนาะ โดยให้ คอลัมน์อ่ะ อันนี้คือเหมือนกับอันนี้คือเราบอกว่าเราอยากได้ row ที่อยู่ในวงเล็บนี้นะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของคอลัมน์อ่ะ you จะแสดงอะไรบ้าง ก็คือ health status นะ โดยที่โชว์ในส่วนที่เป็น result result หมายถึงอะไร result ก็หมายถึงทั้งหมดที่เราทำมาค่ะ ตั้งแต่แรกเนาะ เนี่ย variable ของเราที่เราให้ you show นะ เนี่ยคือ result ที่เราให้ที่ you ให้เรา เนี่ย ตัวแปรที่สองเนี่ยที่เป็น row แนว row นะคะ ตัวที่สองก็คือ female นะ result คืออะไร result ก็คือทั้งหมดเนี่ยที่ you ให้ I มา โอเค ตัวที่สามคือ legend เนาะ legend ก็คือ you show อะไร result เหมือนกัน สุดท้ายแล้ว เนี่ย เห็นปะ อันนี้มันคือการ collect label นะ ของตัวแปร var ที่เป็นคำสั่งแรกนะคะ ที่เป็น health status เนี่ย ให้ใช้สัญไม่ใช่ให้ใช้เขาเรียกให้ label ให้เป็น n คือเปลี่ยนก็ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นแบบ number เป็น total อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เห็นไหมเออ เนี่ย สุดท้ายในตาราง มันก็จะเป็น n เนาะ จริงๆ คือถ้าเราไม่ใส่มันก็จะเป็น var เนาะ ก็เป็น var ตามที่เราใส่ไปเนาะ แล้วคราวนี้ก็จะเป็น female แล้วก็ตัวแปร legend ก็จะประมาณนี้ค่ะ คอลัมน์ ใช่ ดูการแสดงรูปแบบของเปอร์เซ็นต์เนาะ เปอร์เซ็นต์มันคือแนว row เนาะ โอเค ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวมาลองดูก็ได้ว่ามันคือ row จริงไหม แต่จริงๆก็มองออกแล้วเนาะ ว่าถ้าแนวคอลัมน์อะคือมารวมกันเนาะ มันก็ไม่ได้100%ใช่ปะ เดี๋ยวเราลองดูก็ได้ di อันนี้บวกด้วย 24.6 อันนี้แล้วก็ อุ้ย นี่นะคะ แล้วก็บวกด้วย 14.69 บวกด้วย 7.77 แล้วก็บวกด้วย 0.12 โอเค มันก็น่าจะได้100กว่าหรือแบบไม่เกินมั้ง มันอาจจะแบบเกินสัก2จุดเป็นไปได้ มันขาดไปนิดนึง นี่นะคะ ก็ได้ทั้งหมด 99.9 นี่คือ การทำตารางที่เป็นการโชว์ row เปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค คราวนี้ถ้าเราอยาก export ล่ะ ถ้าเราอยาก export เป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะเราจะทำยังไง สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำอะไรง่ายมาก แต่ว่าทุกตารางที่เราอยากโชว์ <laughs> อาจจะ ต้องพลิกแพลงนิดหน่อยถึงปานกลางถึงมากนะคะ แต่ว่าสำหรับการโชว์ row เปอร์เซ็นต์นี้ ถ้าเราอยากทำประมาณนี้เนาะ ที่อาจจะเป็น cross tab ตัวแปรนะคะ เราสามารถใช้คำสั่งนี้ได้ก็คือ put Excel แล้วก็ set โฟลเดอร์ที่เราอยากใส่เนาะ แล้วก็ใส่ ชื่อไฟล์ ที่เราต้องการเลยนะคะ ที่เป็นไฟล์ Excel เนาะที่เป็นสกุล XLSX เนาะแล้วก็ใส่ชีตเข้าไป แล้วก็คำว่า replace นะคะ แล้วก็ตามด้วย modify เนาะจริงๆไม่มั่นใจว่าต้องใส่ไหมแต่ว่าใส่ไปก่อนเนาะจำไม่ค่อยได้แล้วคราวนี้ต่อมาก็เป็นเมื่อกี้คือเราเป็นการเซตไฟล์ขึ้นมาเนาะว่าโอเค เราเซตไฟล์นี้ขึ้นมานะ ถ้าคำสั่งแค่เนี้ยข้อมูลจะไม่ลงเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือ เราก็จะบอกว่า put Excel นะ ตัวที่เราเซตมาเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ put Excel ที่เซลล์ A1 นะ โดยที่เซลล์ A1 จะเท่ากับ collect collect คืออะไร collect ก็นี่ไงที่เราเก็บมานะคะ ที่เราใส่มาตั้งแต่แรก ที่เราใส่มาตั้งแต่หลังจากที่รัน data เสร็จนะคะ ก็คือ collect record result count collect level collect layout แล้วก็ต่อมาก็ collect preview นะคะ ใช่ แล้วก็จะมา export ก็จะนี่แหละ ก็คำสั่งเนี้ยสุดท้ายแหละ ก็คือ put excel set โฟลเดอร์ไหน ไฟล์ไหน ชื่ออะไร ชีตอะไร แล้วก็ put excel ที่ A1 นะ ด้วย collect ที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่นะคะ โอเค กิฟ enter ไปแล้ว อันนี้เราจะยังไม่ได้เนาะ เราจะ จนกระทั่งมันขึ้นมาว่า collection table post to put Excel นะคะ to put Excel ที่เราเซตไว้ก่อนนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวจะลองมาเปิดข้อมูลดู ว่ามาหรือยังเราตั้งไว้ที่ 29072024 เนาะ มาดูหน้าตาของมัน เห็นไหมคะ เป็น ชื่อ อุ๊ย <laughs> ขอโทษค่ะ ชื่อเหมือนกันเลย ไม่แน่ใจว่ามันจะบันทึกไหม ค่ะ เนาะ ก็เป็นชื่อเหมือนกันเนาะ หน้าตาที่ Excel เราได้ก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนกับ ที่ ใน Output Data ที่โชว์เลย เป๊ะๆ เดๆ จริงๆ เราจะสามารถแบบว่า พลิกแพลงแบบว่า โบตรงนี้นะว่าทำตัวหนาทำตัวเอาไว้ตัวบางเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าจะแบบ ไฮไลท์ก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เอา ไม่เอาวงเล็บก็ได้ เพราะว่าแล้วแต่เราแยกคอลัมน์เนาะมันก็แล้วแต่ว่า PI นำเสนอแบบไหนนะคะ โอเค สำหรับ การ export data ที่เป็น descriptive statistic ที่เป็น row percent ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ